เฟรม
เป็นคนแบบนี้วะ
ตั้งแต่วันนั้นละ
ขอให้มันขาหมูติดคอ
ตั้งแต่วันเสาร์เดียวกัน
มองไปมองมาพี่จอยก็ไม่แพ้พี่คชาเหมือนกันนะเนี่ย
ขอให้กระดูกไก่ติดคอตาย
พี่ขชา
เอ้ยฉันเป็นคนที่คิ้วต่ำ
พี่คชา เสียงใครวะ
แล้วตอนนี้มันมากอะแบบ
คิ้วหนาตาเร่อ
อุ้ย
อย่าร้อนตัวดิจอยคิ้วบาง
เออว่ะพี่จอยคือบางด้วย
ต้องลองดูบ้างวะ
บางถ้าไม่เขียนนี่แบบ
นี่เขียนแล้วเหรอ
นี่มันไม่ได้เขียนไม่เหรอ
ไม่ได้ ยังไม่มีใครแต่งหน้าเลย
รอยยังอยู่เลยน่ะ
สักพักเห็นไหมหน้าแต่ละคนเป็นศพกันหมดเลย
มันลบไปแล้วโดนเหงื่อมันลบออก
อ๋อ เพิ่ง
อย่าอ้วน
แต่อ้วน
เราเดินใช่ไหมเราบอกทางหูใช่ไหม
มันปลาทอง
จอยเพิ่งบวชมาใช่ไหม
จอย
คิ้วน้อยขนาดนั้น
จอย
ใช่
ทำอะไรผิดวะ
ไปรับลูก
Oops I did it again พี่หลินเขาบอก
รับลูก
โอ้โห
เอาหนังหูมาแปะตาดี
สเปะสแปะ
แม่
มาก
ใช่ไหมชุ่มชื้นใช่
เจ้า
เออ
กางเกง
ไหม
มันชุ่มชื่นเพราะว่า
ใส่ขาเดฟกูก็รัดรูป
รอยเหี่ยวย่นจริงการถ่ายเฮ้ยเฟรมทำนี้
เออใช่เฟรมเอาป่ะ
มา
อะไรนะ
slim fit หรือเปล่ากางเกง
เอาเลยทำเลยนี่ไงเอาหนังหูมาโปะตา
เฟรมยิงฟันได้ยิงฟัน
Skinny skinny
slim fit หรือเปล่ากางเกง
skinny skinny
ฟินมากอะก้นแน่นมา
skinny พี่
ฮะ
ก
แล้ว skinny
skinny มันจะขาเล็ก
เปล่านั่น
slim fit นี่เข้ารูป
ของจอยนี่แบบ
เลกกิ้งเลกกิ้ง
ก้นแน่นมาก
พี่จอยใส่เลก
นั่น
แน่น
กิ้ง
เก่งเลกกิ้งอะ
มาก อย่าว่าจอย
โอ้
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ไม่ตอนทุกเช้าจะบ่นทำไมกางเกงใส่ไม่ได้
โอมาอี นี่เราอีกใช่ไหม
เดี๋ยวมาก่อนเดี๋ยว
นะใจพี่อะไรอย่างเงี้ย
มา
แน่นมากอะ
ทุกวันอะ
นี่
ทุกวันคือไม่เข้าใจตัวเองว่า
หนังปักอะ
บวมขึ้นเบาๆ
ซีพี
บวมบวมมาก
เติมชีวิตที่ดีเติม CP ให้กับคุณสิคะว้าย
น่ารักดี
เอาเข้าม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 า
เติมชีวิตที่ดีเติม CP ให้กับคุณสิคะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
แปลว่าอะไรวะเติม
มันคุ้นๆนะ
CP ให้กับคุณ
มันไม่มีคนตามซีพี
ซีพี
พี่อย่าลืมนะ
ก็เติม CP ให้กับชีวิตคุณไงคะ
ชีวิตที่ดีก็พอละ
เฮ้ยแต่ที่บ้านตอนที่ได้เนี่ยมาอะไรนะโบชัวที่มันเป็นหนังสืออะที่เราไป
เออ
แล้วแบบสั่งของง่ายขึ้น จะดูอะไรก็สั่งโทรอะ
โทรเอาโทรด้วยเหรอ
ลิ้น
มันโทรได้
ลิ้นเปิดนะ
จริงเหรอ Delivery เหรอ
หนิมเปิดเหรอ
yes แต่ว่ามันต้องใส่มันต้องสั่งมากกว่าเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่ามันสั่งง่ายขึ้นอะแบบ
ลิ้นต้องเปิด เพราะจากเซนเทนแล้วลิ้นก็
เฟซมามันอยู่แถวหน้าบ้านพอดีไงแถวปากซอยบ้านก็โทรเอาเรียกเข้ามาได้เลย
เบาๆก่อนก็ได้ป้อมนิดนึง
อันเลิศ
ดูรายการแล้วสั่งมาเลย
แล้วถ้าบ้านเราอยู่ไกลบ้านเราอยู่คลองสองเงี้ยมันไม่มีเฟซมาร์
แล้วเราต้อง conversation กันก่อน
นิดๆหน่อยๆ
ไม่ต้องกิน จบไหม
จอย
น้ำขวด
กางเกงหรือเลกกิ้งอ่ะ
แกดูก้นแกดิ ก้นแกไม่ไหวแกอยากกระโดดแต่ว่าเมื่อกี้กระโดด
อยากกระโดด
slim fit slim fit
นะ แกมันแน่นน่ะ เมื่อกี้แกกระโดดมันดึงมากอะมันปีก
อ้าเจ็บอ่ะ
พี่หลิน
แม่ป๊าป๊าดูดิโดนรังแกอยู่ที่เนี่ย
ดูสิดูยืนหันหลังพี่หันหลัง
ขอสเตตูน
น้ำขวด
ใครพูดเมื่อกี้พูดใช่ไหมไม่ต้องกิน
น้ำขวดนึง
ใครพูด
นางอายจ้านางอาย รู้จักนางอายปะ
พี่พูดแล้วจะขึ้นพร้อมกันได้ไงพี่พูด
จอยผอมป่ะ
ฮะ
จอยผอมป่ะ
พูดเออคิดดูแล้วกันเออ
เป็ด
อ๋อเรื่องเอาน้ำตรงนี้
กินน้ำมันตับเป็ดไป
อะไร
โอ้ย
อย่าใส่เลกกิ้งเลย
เขาซ้อมเต้นพี่เขาก็ต้องแบบ
แกมันก็ต้องฟิตนิดนึง
เดินมา
ยืดนิดนึง
แล้วบอดี้กอล์ฟมีแอคกิ้งแบบพี่ไม่รู้เนี่ย thank you
พลังพลังพลัง
พี่จอยพี่จอย
แม่แล้วพวกแกได้กางเกงไซส์เดียวกับฉันสิ
ก็ได้ไซส์เดียวกัน
ไซส์เดียวกัน
ไม่พี่แพลวไม่เกี่ยวไม่ได้คุยด้วยไม่ต้องพูด
บอดี้กอล์ฟมีแอคกิ้งเหรอพี่
ทำไมอ่ะแล้วแกชอบใส่บ็อกเซอร์มากปะ
พี่ว่าเฟรมทำไม พี่ว่าเฟรมทำไม
แฟนยิงฟันนี่แฟนยิงฟัน
พอแล้ว
ตอนเช้า
อย่าแกล้งเฟรม
ตอนเช้าเจม ใส่บ็อกเซอร์ได้ไหมไม่อยากใส่กางเกงเจ็บขา ใส่บ็อกเซอร์ออกมาได้ไหม
พี่ก็ใส่บ็อกเซอร์เนียนด้วยนะมากินเหลือพี่
โอ้ยเอาไม่ละมันอ่ะ
อย่าท้านะ
หันไป
พี่จอยไม่มีอะไรต้องเสียแล้วพี่จอยอ่ะ
เฮ้ยแต่จริงๆมันน้อยมากนะเว้ย
เนี่ย พี่กินไปเถอะเพราะพี่กินเดี๋ยวพี่ก็เต้นพี่ก็ burn แล้ว
เออจริงๆพี่เดี๋ยวพี่ก็ burn
จากเล็ก
เลว
จริง
เล็กกิ้งแบบแตก
พอแล้ว
ดูสิดาคนอื่นเขาไม่จบอ่ะ
กางเกงมันเป็นทรงแบบนี้
ฉันจะฟ้องสปอนเซอร์
แหมช่วยกันใหญ่ปกป้องกันจ้า
ใหญ่จังเลยนะ
ไม่ค่อยเลยทีเดียวนะอะไรอ่ะ
สมน้ำหน้าเป็ด
ประกาศเทพ
เทพแห่งเป็ดย่างเหรอ
พี่ชาขอลองนกอันหนึ่ง